ขอเซตทองนะครับ ไป เฮ้ย โดนยิงเลย โอ้โฮ ทุกคน เกือบตาย ไม่ได้โฟกัสที่คนเลยว่ามีคนตรงนี้เปล่า โอเค ฟังแล้ว ชึบ ปึ๊บ ฟับ ฟึบ ฟับ ฟึบ แล้วก็อันนี้ครับ เพเดครับ จะหมดแล้ว ชาดาน สวัสดีครับผม TitaNate TV นี่ <chuckles> ว้า <chuckles> ก็วันนี้นะครับก็ เออ มาแนะนำตัวละครใหม่ก่อน แบบ อยากเห็นแบบ reaction ตัวเองอะ เออ แบบ เออ มี VTuber ด้วยไหม เอ๊ะ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็ อ่า ฉลองวันตรุษจีนวันแรกนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ร่างกาย ร่างกายแข็งแรง มั่งมี มั่งมีนะครับ <chuckles> ก็วันนี้นะครับ ก็เรามีทั้งหมดอยู่นี่เลย เจ็ดร้อย คูปอง ก็อยากจะมา อ่า เปิดนะครับ เป็นแพ็คใหม่เนาะ ก็เป็นแพ็คที่มีตัวละครที่ผมอยากได้เลยก็คือเป็นเซตสีทองนะครับ ก็คือฉางเอ๋อนะครับ แล้วก็มีตัว อ่า เซ เซตตัวละครตัวอื่นด้วยก็มีเยอะเลยนะครับ ดูดิ <chuckles> โอเคนะครับ ก็สิ่งที่อยากได้จริงๆก็คือเป็นน่าจะเป็น เอ เค สิบสอง นะครับ ก็หวังว่าจะอยาก หวังว่าจะได้ปืนนี้แล้วกัน แต่มาดูเงินที่เรามีสิครับ มีทั้งหมดอยู่ หนึ่งพัน ก็ได้ประมาณ สองโลนะครับ แต่ว่าผมก็จะซื้อ อ่า ตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ากุญแจนะครับ เป็นกุญแจหลากสีเนาะ ก็มันลดราคาก็ซื้อซะเลย <laughs> เอ่อ อย่างเก่งก็แค่ สามโล เท่านั้น โอเค ไป ไปกันเลย โลที่หนึ่ง ขอละ ของดีต้องออกมา ต้อนรับตรุษจีน เฮ้อ เฮ้อ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย ทุกคน ไป ไปกันต่อ สวย เอ๊ะ ในกระเป๋าคน และ โอ้ นี่มัน โยงหยีเหรอ เออ <chuckles> ก็ ได้อีกโหลปะเนี่ย ห้าร้อย <sighs> ขอเซตทองนะครับ ไป ฮะ อ้าว VSS ทุกคน <laughs> ดูหน้าตกใจผมสิครับ หน้าเหวอ <chuckles> และ โอ๊ย ได้อันนี้แล้วทุกคน เออ ดีใจจัง ได้ VSS ว้าว <chuckles> ว้าว เปลี่ยนใหม่มาแล้วก็ โอ้โฮ ดูหล่อเท่เลยอะ <chuckles> ก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับ จะเล่นในโหมด อ่า เฮ้ย เอาคนเดียวดีกว่า <chuckles> อา ไปเลย
Two thousand years later.
โอ้ ว้าว เมืองไหนดีทีนี้ทุกคน อ่า เราจะเลือกลงเป็นเมือง ทั้งแมปนะครับ <chuckles> ขี้ ขี้ยังแปะได้อยู่เลยทุกคน <chuckles> ไม่เป็นไร เอ่อ ข้างบนไม่มีคนนะ เฮ้ย มีนิดหนึ่ง เดี๋ยว จะลงไง มาสิ ไม่ เขาไม่มานะทุกคน เดี๋ยว ตัดไปตอนฟาร์มจบแล้วนะ อุ๊ย มี มันมาว่ะทุกคน มันมาว่ะ มันมาว่ะ โอเค เขาลงฝั่งนู้นนะครับ ผมเห็นแล้ว ชึบ ข้างบนนะ เฮ้ย อา <laughs> วู้ ยิงโดนได้ไงวะทุกคน ผมฟลุกนะเนี่ย <chuckles> อ่า skill ที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้เป็น skill ของ อ่า เพเดนะ ก็เป็นตัวล่องหนนะครับ skill สีม่วงนั่นเอง ก็ปกติก็จะเล่นเป็น Bowling Ball นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่นเป็น อ่า ตัว เพเด แล้วกัน เพราะว่าจะได้เข้าง่าย แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงเท้านะครับ อุ๊ย ข้างหน้ามีอุปกรณ์พิเศษด้วยล่ะ เป็นดาบนะครับ ว้าว นี่ไง <chuckles> หน้าเหวอ อ่ะ ข้างไม่มีคนนะครับ โอเค เอ่อ ปืน เอ่อ VSS นะครับ damage ก็ไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่ แต่ว่าการยิงรัวของน้องเนี่ยก็คือสุดจัดเลย แล้วก็เป็นระบบเก็บเสียงเนาะ ก็จะใช้ ability เพื่อข้ามฝั่งนะครับ อันนี้ก็คือที่บินสูงที่ได้ฟรีมานะ เอ๊ย ไม่ใช่ได้ฟรี เปิดได้เมื่อกี้มา อุ๊ย เมืองนี้มีคนนะครับ นู่นน่ะเห็นไหม ไกลๆเลย <chuckles> โอเค เห็นแล้ว นู่นนะครับ โอเค แสดงว่าระยะกระสุนยังยังไปไม่ถึงตรงนู้นเนาะ ก็เดี๋ยวเล่นใกล้ๆ เล่นใกล้ๆของน้องนะครับ ถือดาบจะช่วยทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ มาดูกันว่าเราจะรอดจาก แพทเทิร์น นี้หรือเปล่า กินยาล้างก่อนนะครับ นะ โอ้เห็นอยู่นู่นอยู่นู่น เห็นแล้วนะครับ ตรงนั้นนะ เห็นไหม เฮ้ย <laughs> ยิงโดนด้วย ทุกคน เฮ้ย เอาเรื่อง ผมเปลี่ยนการ์ดเลยแล้วกัน เฮ้ย ไม่ดีกว่า เอาการ์ดนี่แหละ ผมจะเล่นเป็นการ์ดนี้หยุดเรื่อยๆนะ <laughs> เมื่อกี้ลูกกระสุนเข้าได้ไงวะ โอ้โห ดีนะที่เมื่อกี้มีบอท บอทมาล่อกระสุนนะครับ ไป ไปต่อ โหลดไหมครับ เอ้ย ข้างหน้ามีเสียงปืนนะ ไปกันเลย ยังหาตัวไม่เจอนะ แต่ว่ามีเสียงปืนอยู่ในศักดิ์สิทธิ์ มีศพตรงนี้นะครับ น่าจะอยู่แถวนี้แหละ ใช่ มีศพตรงนี้ มีเสียง โอ้ นู่นเห็นไหม เห็น เราเล่นไม่ได้นะ อันนี้มัน เฮ้ย แต่ว่าเรามีนี่ว่ะ เดี๋ยวลองฟันดู เฮ้ย โดนยิงเลย โอ้โห ทุกคน เกือบตาย ไม่ได้โฟกัสที่คนเลยว่ามีคนตรงนี้เปล่า น้องบินหนีไปนะครับ โดนไหมอะ อ๊บ ชบ ชบ เฮ้ย หายตัวได้เหรอ ไปไหนอะ หาไม่เจอ หมวกสามทุกคน เห็นไหม ชิบหายละ ปืนคนละเบอร์เลย ปืนคนละเบอร์เลยทุกคน เอาจบ <laughs> ผมว่าผมยิงไม่สู้เอาทุกคน วัดกัน โอ้โห ลูกกระสุน คนละไซส์เลย เฮ้ย โดนบอดยิงตายเนี่ย อ๊บ โอเค ว่าโดนยิง ทุกคนโดนยิง อ๊บ ผมจะรอดไหม ผมจะรอดไหม เฮ้ย ผมรอด ผมรอด แต่ไม่มีทางจะไปประเด็น มีวิธีหนึ่ง ขึ้นฝั่ง ชึบ ปึ๊บ ฟับ ปึ๊บ ฟับ ฟึบ แล้วก็อันนี้ครับ เทเดไป จะหมดแล้วนะ โอเค ยังรอดอยู่ นะครับ ข้อเสียของปืนระยะประชิด ก็คือเรายิงระยะไกลสู้เขาไม่ได้ <laughs> นั่นเองนะ ก็ดูไว้ทุกคน ถ้าจะเล่นปืนนี้ก็คิดกันหน่อย โอ้โห โดนยิงระเบิดด้วย ใจร้ายจัดจัด ร้องไห้เงี้ยว ร้องไห้เงี้ยวนะ เฮ้ย อ๋อ ไม่ได้ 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 ไม่ได้ทุกคน ผมอยากรู้เหลือเกินว่าเขาจะทำยังไงกับผม ชึบ บินไป ขอระยะประชิดละกัน <laughs> เฮ้ย มีข้างๆด้วยนะ นู่นน่ะ เห็นปะ เฮ้ย <laughs> เออ ใจร้ายเหลือเกิน โอ้โห ทุกคนเราโดนยิงตายอ่ะ <laughs> โห ยิงฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเห็น ผมไม่รู้ว่าปืนผมเก็บเสียงหรือเปล่า แต่ว่าน่าจะเก็บเสียงแหละ แต่ว่าทำไมน้องเขายิงโดน งั้นก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันนะครับ ขอให้โชคดีวันตรุษจีน แล้วก็มีความสุขมากในทุกๆวันครับ สำหรับวันนี้ TitaNate TV ก็ขอลาไปก่อนกับ VSS ที่แสนจะรันทด <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ คราวหน้าฉันจะฆ่าแกให้ได้เลย <laughs> เหนื่อยจัง ห้าตัว <chuckles>